ไหวอยู่นะ จะเหยียบสวนโอเค โหสวยขอบใจที่รวบ โอเคนี่ตาย เล่นได้ครับ
ไม่ใช่อาวุธของ
จะตายหมด
ยินดีต้อนรับสู่ RoV โจมตี
โอ้ลืมเอาโอเคไม่เป็นไรฟิกเกอร์ก็ได้ ยีน่าเหรอ
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
แต่ดาร์มันโหดจังวะ โหดเลยแหละดาร์มันอะ
ไร้ต้นกำเนิด สิ่งที่เหลือมีเพียงรอยยิ้มของเธอ เฮ้ย ย่า ฮ่า ย่า สักวันหนึ่งฉันจะต้องรื้อฟื้นความทรงจำกลับมาให้ได้
เข้ากันไม่เป็นแผนเลยเพื่อน ต้นอ่อนรีบถอยจัด
ฮ่า เฮ้ย ฮ่า เฮ้ย
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ลุยแล้วนะ อดีตเป็นเพียงความฝันพรุ่งนี้ยังคงต้องไปต่อ
ไปเอา object เถอะเพื่อน
ย่า ฮ่า ดาบของฉัน
<laughs> ยังจะมาล้านอีกนะ
มันเปล่งประกาย ย่า ฮ่า เฮ้ย ฮ่า อยู่ด้วยกันก่อน
ไหวอยู่นะ จะเหยียบสวนโอเค ช็อตเมื่อกี้ถ้าผมตีธรรมดาต่ออีกฮิตหนึ่งรู้ใช่ไหมครับว่ามันจะตีไม่ถึง ผมก็เลยหยุดตีรอ Starburst Stream นะ
An ally has been defeated.
ความ ตายเป็นยังไง และมันทำให้รู้ว่าชีวิตมีค่าแค่ไหน
An enemy has been
โจมตีป้อมศัตรูเลย
แอนิเมชันมันจะหยุด
defeated.
อยากจะเชื่อ
นะครับ มันง้างดาบนานเกินนะ
Enemy ultimate.
โอ้ข้างล่างไม่ทรง
สักวันหนึ่ง
ไม่ค่อยดีนะฮะ
ฉันจะต้องรื้อฟื้นความทรงจำกลับมาให้ได้ เสร็จฉันละ
An enemy has been defeated. You have defeated an enemy.
นี่ใครเนี่ย <laughs> โอ้โห skill เยอะเอ้ยสวย อันนี้จะโล่ผมนะเมื่อกี้มันจะโล่ผมต่อนะ
ฉันรู้ว่าความตายเป็นยังไง และมันทำให้รู้ว่าชีวิตมีค่าแค่ไหน
มันโลภนะมันเลยตายอ่ะ อันนี้จะฟิกเล่นผมไหม
Ultimate.
ช่วยล่าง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 น้องเวล
บุกทะลวง
จริงๆไม่ต้องขึ้นมาก็ได้จะช่วยล่างไปช่วยล่าง มันเป็นแวนอะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เอลสูเรา งอมแล้วเนี่ย
An ally has been defeated. Your tower has been destroyed.
โอเค
ระวังพุ่มไม้ด้วย
ต้องแลกป้อม โอเคกูตายกูไม่น่าเลยวะไอ้สัตว์เอ้ย
Down. Down. Your team has destroyed a tower.
เห็นเราไม่กล้าตีแล้วแบบว่าไอ้เชี่ยถ้ากูไม่ตีมันจะดูแบบเพื่อนก็จะแบบว่าไอ้เชี่ยเลยรีบกลับทำไมไม่ตีป้อม
Defeated.
กูตายเลยสัตว์เอ้ย เจอผีหลอก
สักวันหนึ่งฉันจะต้องรื้อฟื้นความทรงจำกลับมาให้ได้
ยีน่าไปเด้อ สวย แต่น่าจะไม่ตาย
เติบโตขึ้นมาเพื่อเป็นมนุษย์คนหนึ่งไม่ใช่อาวุธสังหาร
Ultimate.
เลนมังกรระวังด้วย โจมตีป้อมศัตรูเลย
Shut down.
ดาบของฉันมันเปล่งประกาย
An enemy has been defeated.
ทั้งหมดนี้
อะไรวะนะ สลับสลับ กลับก่อนก็ได้นะ ไปรับบนแทนโอเมก้า
ไร้ตัวตนไร้ต้นกำเนิด สิ่งที่เหลือมีเพียงรอยยิ้มของเธอ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
ฆ่าแมนได้อยู่
ฉันเติบโตขึ้นมาเพื่อเป็นมนุษย์คนหนึ่งไม่
ตาย
You have defeated an enemy.
บุกทะลวง
An ally has been defeated.
ย่า ฮ่า
Your team has destroyed a tower.
ย่าลุยแล้วนะ
An enemy has been defeated.
ผมลีเดอร์ ผักสวย
Your team has destroyed a tower.
โพะสวยขอบใจที่รวบ
You have defeated an enemy. Double kill.
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
เฮ้ยเชี่ยสวยเฮ้ย
An enemy has been defeated.
ไม่อย่างกูไม่ตายได้ไงวะเนี่ย พลังดาบใหม่เหรอแต่หน้าตายแล้วล่ะ
An ally has been defeated.
สักวันหนึ่ง
Enemy double
ฉันจะต้องรื้อฟื้นความ
แบะ
kill.
ทรงจำกลับมาให้ได้
เฮ้ย
Enemy triple kill.
นานี้
Your team has destroyed a tower.
กระสุนเจาะเกาะไม่เข้า
Your team has destroyed a tower. Enemy quad kill.
What the heck
ฉันรู้ว่าความตายเป็นยังไง
นี่กูโดน
และมันทำให้รู้ว่าชีวิตมีค่า
อะไรเนี่ย
ป้อม
ทีมกู
แค่ไหน
เลนของเราถูกโจมตี
ล้มหายตายจากกันหนักเลย
ป้อมเลนกลางของ
Your tower has been destroyed.
เราถูกโจมตี
Onslaught. Shut down.
นี่มัน คุ้น
กะจะเอาคีล่าไปอีกตัวนะเนี่ย
นะ
รองเท้าสองคู่ด้วยไอ้สองข้างด้วย เราเจอหน้ากันบ่อยจังอะโอเคนี่ตาย
You have defeated an enemy.
สักวันหนึ่งฉันจะต้องรื้อฟื้นความทรงจำกลับมาให้ได้ อดีตเป็นเพียงความฝัน
มันมีฟิก
พรุ่งนี้ยังคงต้องไปต่อ ฮ่า ย่า สักวันหนึ่งฉันจะต้องรื้อฟื้นความทรงจำกลับมาให้ได้
ตาย
ย่า
ไอ้เหี้ยหลอด ulti มันหมดพอดี skill แม่งได้2รอบพอดีว่าแม่งแบบดวงแม่งโคตรสวยเลยนะช็อตเนี้ย โอ้
Enemy double kill.
หลอด ulti คีร่าแม่งรี skill พอดี
Your
โคตรเสียดายเลยอะ
destroyed a tower.
ถือว่าโยนเยอะตอนนี้ เฮียหยานยืนนานจัด
An ally has been defeated.
คีร่ามีอก
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
ฉันรู้ว่าความตายเป็นยังไง และมันทำให้รู้ว่าชีวิตมีค่าแค่ไหน
An ally has been defeated.
น้องเมลไม่ได้ไม่ดูเพื่อนเลยเพื่อน เข้าไปสุดเกินเพื่อนยังอยู่ข้างหลังอยู่เลย แพ้ได้นะเนี่ยเกมเนี้ยเล่นมั่วๆก่อน
ไร้ตัวตนไร้ต้นกำเนิด สิ่งที่เหลือมีเพียงรอยยิ้มของเธอย่า ฮ่า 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 ฉันเติบโตขึ้นมาเพื่อเป็นมนุษย์คนหนึ่งไม่ใช่อาวุธสังหาร ฮ่า ลุยแล้วนะ ไง ฮ่า
You have been defeated.
จะตายหมด3ตัว แม่งจุกของจุกของจุกคิงอีกทีนึง King of the Joker กัน3ตัวทั้งล้างทั้งหายตัวอะไรก็ไม่รู้
Enemy onslaught.
เออเออเอ้ยชุบปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ดาร์ก15นะครับอย่าตายนะ
ระวัง Dark Slayer ให้ที
แต่จริงเราไปคุมก่อนได้นะถ้ารีอ่ะ อย่าเนี่ยรีได้กับคีปก็ได้ครับ
skill ultimate
ปรับตัว
แต่อย่าตายเพื่อนลึกลึกลึกเพื่อนลึก
ถอย
ตายเกิด ผมไปต่อได้ โอเค เฮ้ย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 
ไร้ตัวตนไร้ต้นกำเนิด
อย่าเสียโซนนะ
สิ่งที่เหลือมีเพียงรอยยิ้มของเธอ
อีกเวฟหนึ่ง
ระวัง Dark Slayer ให้ทีกำลังไป
อยากมีฟิกว่ะมีฟิกมันตายแล้วนะเฮ้ยมันเปิดเลยเหรอมันเห็นผมโผล่ปุ๊บมันเปิดเลยเหรอ
อยู่ด้วยกันก่อน
อ่ะแล้วเราหลอกเป็นไรอ่ะ สวย
An enemy has been defeated.
น่าจะจบละ
รวมตัว
น่ารักจัดอ่ะ
An enemy has been defeated.
เสร็จฉันละ เฮ้ย อยู่ด้วยกันก่อน
Double kill.
เล่นได้ครับ
You have defeated an enemy.
กำลังไป
ปุ๊บสวย ฆ่าก่อนละกัน
Ace.
ปุ๊บเขียวแตก
Shut down.
ใจครับผม
Victory!
ได้ตึงอยู่ได้ตึงอยู่ <laughs> เกือบแพ้อยู่
Come and get scorched!
แต่คีร่ามันแบกอะ เกมเนี้ย